อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์และผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมา cast เกม KillingFloor นะครับ ในโหมด Objective นะครับ เรามาดูผู้เล่นกันดีกว่า มีใครบ้างครับ คนแรกไมค์แมร์ครับ คือเอสเองพีเอสเองครับ Sharpshooter ครับ ส่วนคนที่2โซสไนท์ครับ แนะนำตัวด้วยครับ
โซสไนท์เป็นครับโอ๊ตครับผมเล่นคอมมานโดครับ
คนที่3นะครับ Suicide นะครับ แนะนำตัวครับ
ครับผม Suicide ครับชื่อเล่นชื่อแตงครับ เล่นสายทางด้าน
ครับ
support ครับ
ส่วนเจ้าของวิดีโอตอนนี้ที่ conference อยู่นะครับ ชื่อโตเคซี่เกมครับ แนะนำตัวครับ
โยโฮ่สวัสดีชาวเกมเมอร์ มาเล่นสาย Berserk
ยี่มาเต็มเลยแบบ
ครับ คนต่อมาครับ BossElysium นะครับ แนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีครับก็เด้งครับ
ครับ แล้วก็คนสุดท้ายครับ
ใครอ่ะ
GoTiLoLita นะครับ ใครเอ่ย ชื่ออ่านยากชิบหาย
เตะครับ เป็นสวัสดีครับ
โอเคครับ เราจะมาเล่นแต่มันเป็นโหมด beginner นะครับ เราก็มาเล่นเป็นภารกิจกันนะครับ มันจะมีภารกิจส่งมาเรื่อยๆรับไปพร้อมแล้วลุยเลยครับ
โอเค
มาเสร็จแล้วกดพร้อมครับ กด lady ครับ กดผู้หญิง
อ้าวพี่ต้องกดสิ <laughs> กดผู้หญิง
วิ่งครับวิ่งครับ ไม่รู้ครับไม่สนแล้ว
อ้าวมันให้ทำอะไรอ่ะ
ภารกิจแรกเขาบอกให้วิ่งไปที่จุดนะครับ ภายใน 27 วิครับ
โอ้โห วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เล่น
ฮะ
อย่าเปลี่ยนแม็กเล่น
The Modern
โอ้ยเปิดปิดไฟเล่นอยู่ อี
ครับ อ๋อถ้ามาถึงนี่เขาจะปิดประตูครับ นี่คือผู้พันครับ ผู้พันของ KFC ครับ
ผู้พันเซนเดอร์เปล่าพี่
ผู้พันเซนเดอร์ครับ
เฮ้ย เจอกระสุนแบ่งกันบ้างนะ เฮ้ย ใครยิงปืนเล่นวะ
ลืมบอกนะครับทุกคนหากล้องวงจรปิดด้วยนะครับ มันจะยิงแล้วมันจะได้
กล้องวงจรปิด
มันจะเป็น
ใช่คนขาย KFC
นะครับ
อ้าว ก็ผู้พันเซนเดอร์ไง
อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไร KillingFloor วะ
ไม่รู้เหมือนกัน มันมาขายไก่ใน KillingFloor แค่หัวฟักทองเลยเนี่ย ไก่มา
ครับภารกิจแรกของเรานะครับคือการ
โอ้ยบอกเลยไม่เห็นผีเลยสักตัว
อะไรครับเนี่ย
ขวาก่อนยิงด้วยข้างหลังมึงอะโอ้ยผีทั้งสองสามตัว
ยิงอยู่ยิงอยู่ไม่ต้องรีบเฮ้ยเฮ้ยโอ้
71ตัวครับแต่ตอนนี้เหลือ10
เฮ้ยมาช่วยข้างหลังหน่อยก็ดีนะ เฮ้ยผีวินวอล์กโอ้โห
โตมาเลยขวายิง
แบบนึงสิโอ้โตยิงอยู่อย่าเพิ่งรีบแหมยิงตามคำขอเลยเนี่ยโจ
ยิงให้มันชัวร์เข้าหัวเว้ย
แป๊บนึงอ่ะโอ้โหเอ้ยชัวร์อยู่ เฮ้ย
บอกคำเดียวครับแหลกมากเลยครับ
ปิงมึงเท่าไหร่ล่ะ
ก็ร้อยกว่าครับปิดโปรแกรมให้หมดนะครับคนอื่น
เฮ้ยซอมบี้เหลือตัวเดียวตรงอยู่ไหนวะโอ้
เรียบร้อยครับ
ลืมไปเรา สาย Berserk นี่หว่า
นี้จะเป็นแสงที่พาเราไป
ร้านค้า
ร้าน shop เราจะไปซื้อของ
ร้านเสียตังค์ร้านเสียตังค์
โอ้ยขอถอยแอคมาก่อนละ เฮ้ยขอ3เอ้ยขอ300ดิขอสัก250ขอ250เร็วเร็วใครมี
ใครมี300
ใครมี 250
ไอโตไม่มีตังค์ซื้อก่ออะ
เออขอ250
ขอ300ดิ
แม่งเอาตังค์ไปซื้อขวานแต่ไม่มีตังค์ซื้อก่อ
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กขอหน่อยไอ้บิ๊กหรือไอ้ห้อยวะ
เดี๋ยวเกาะเดินหาเอาได้เกาะเดินหา
ไอ้บิ๊กไอ้ห้อยขอปืนหน่อยไอ้ขอตังค์หน่อยผู้ผิด
พี่เอสขอตังค์หน่อย
เออพี่เอสอะไหนแมวอะ
แต่ละคนนี่เป็นขอทานกันนะ
โอ้โหก็ขอทานอยู่นี่ไง
ผม
ไหนแมวไหนแมวขอหน่อย
เราข้างในไปหาของข้างในก่อน
โหไหนแมวไม่ให้เลยไหนแมว
นะครับบอกเลย
ฝันร้ายนะเป็นฝันแมวไปแล้ว
ไม่ใช่ขี้งกนะครับ
ฮะ
แต่ไม่ให้
เออเขาเรียกว่าขี้งกนั่นแหละ ไปแล้ว
เป็นคนอย่างนี้
เออถูกต้อง
กันน้องกันนุ่ง
ของมันหาได้ครับตอนนี้ช่วงแรกๆมันยังหาปืนหาได้ภารกิจต่อมา
เฮ้ย ตรงนี้ให้ทำอะไรวะเอ้าเฮ้ยอันนี้ให้ทำอะไรอ่ะเฮ้ย
ภารกิจนี้นะครับคือจะให้เราออกตู้ครับมันมี
มี
เหมือนกับ
เอาเข้าเอาออก
ออกครับคือเขาจะให้เราหาของตามตู้เราก็ประจำตู้เลยครับ
ออกแล้วอ่ะ
ใครโชคร้ายเปิดเจอผีก็ซวยไปครับ
เฮ้ยเจอผีอ้าวโหกูเปลี่ยน
ของรู้สึกเขาจะให้หา
เอ้ย
ไฟครับ
เอ้ยผีเยอะผีเยอะตรงนี้มาช่วยหน่อยตรงนี้มาช่วยหน่อยไอ้ห่าไอ้ห่าไม่มีใครช่วยกูเลยโคตรโคตรใจดีกันหมดอ่ะ ชิบหาย
ขวานฆ่าได้
กูเป็น support เอ้ย berserk
เบอร์เสิร์สายบ้าอยู่แล้ว
เออกูบ้าไงโทษทีที่กูบ้าเอ้ยชื่อกูมันก็บอกอยู่ว่าโต๊ะ cast เกมอยู่
มันจะมีเทคนิคอยู่นะครับ mission นี้ก็คือถ้าเราอยากได้ตังค์เยอะเราก็ปล่อยให้ผีมาเรื่อยๆก่อนครับเราก็อย่าเพิ่งเก็บเราเจอของเราก็ปล่อยวางไว้อย่างนั้นก่อนเราไม่เก็บมันเฮ้ยเก็บนะฆ่าผีก่อนเอาตังค์ก่อนเข้าใจป่ะ
เข้าใจเข้าใจ
ได้มีตังค์ซื้อ
เข้าใจ
ยังโหด
กำลังเก็บเงินอยู่กำลังเก็บเงินอยู่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ใครเจอของเราอย่าเพิ่งเก็บไว้งานนึงอ่ะเดี๋ยวมันจะหมด mission แล้วเดี๋ยวเราจะไม่ได้
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโห mission นี้เพิ่งเล่นครั้งแรกด้วยเฮ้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 ยผีกรีด
โตเปิดเจอผี
โห
ถ้าไม่ผีวิวอลต้อง
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยหนึ่งทีเฮ้ยโหมีแมงสาบอีกไอเสกอะหายเฮ้ยเฮ้ยมันมีอะไรอะมีปลั๊กอะบอสมันมีปลั๊กได้ไงวะ
เขาไปเก็บมาครับเขาไปเก็บมาเป็น item ที่ต้องหาครับ
อ๋อเราต้องหาปลั๊กแม่งเน็ตช้าเลย
ครับตอนนี้ไม่เหลือรีโมท
อ้าว
เจอยังอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอาเก็บทำไมบอกให้
อ้าวก็บอกถามว่าเจอยังเราก็นึกว่าบอกให้เก็บ
ถามเลย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แม่งเดินไปเดินมาอยู่ตั้งนานพอถามปุ๊บแม่งวิ่งไปเก็บเลย
เออ อย่าถามดิวันหลังอ่ะ โอ้ย
กูผิดใช่ไหมที่กู
ใช่ครับพี่
ถูก ใช่ผิดตลอดอะพี่อ่ะ
พี่อะผิด
เออ
แต่ไอ้เฮียโตผิดกว่า
อ้าวตรงไหนวะ
จำไว้พี่คนไม่หมอผิดตลอด
เย็ด
อื งั้นกูก็ไม่เคยผิดเลยดิ
เอิ่ม
<laughs> โทษโทษโทษ
เอาความมั่นใจนี้มาจากไหน
กูตัวละครลับ
เยส พี่วุฒิตัวละครลับ
รีบมาช็อปเถอะเดี๋ยวต่อไปนะครับมัน
มัน
ให้เราทำอะไรวะน่าจะเอาอะไรเนี่ยไปประกอบเนี่ยครับที่เราหามาได้
ปลากรอบนี่อร่อยเลยนะพี่
<laughs> ปลากรอบ
ปลากรอบต้องสามรสด้วยป่ะครับ
อะไรนะ
ต้องสามรสด้วย
โอ้ย
ยังจะเล่นกันได้
ปลา เฮ้ยอะไรวะ
เปรี้ยวๆเค็มๆ
เออ
เผ็ดๆนิดๆอ้าวไอสัตว์ปลากรอบมันต้องงั้นอะ
เฮ้ยไม่ใช่ละ <laughs> เอาปลาย่างบ้างดิ
มีใครพยายามเข้ามาจอยกับเรานะครับแต่เราล็อกไว้อย่างแน่นหนาครับ
จอยนี่ ใช่น้องคนที่น่ารักน่ารักป่ะครับ
เฮ้ย
ใช่ครับคนนั้นเลยครับ
ไม่เอาจอยดิไม่เอาจอยแบบสาวดิเอาจอยเกม
โอเคครับมาฟังครับ
จอยนี่มันแม่ห้อย
เฮ้ย
เฮ้ย
โทษโทษ โทษโทษเล่นยันแม่
อ้าว อ้าวอ้าวนี่เริ่มด่ากันเองแล้วเหรอเนี่ยโหไม่ดีกันเลย
เอาไปไหนกันครับไอ้พวกที่มีอุปกรณ์ครับ
อ้าวอุปกรณ์มันช่วยอะไรล่ะ
ช่วยให้นี่มึงให้มึงเอาไปวางเนี่ย
อุปกรณ์มาใส่ที่นี่ครับเร็วครับเร็วครับ
เอาเหรอ มันเป็นของกูมันเป็นรีโมทอะรีโมทอะไรก็ไม่รู้
ก็ว่าไป
นั่นแหละครับ
เนี่ยกด E
อ้าวกด E อ่ะกดแล้วกดแล้วโอเคซิเกมมันขึ้นมา
ครับ เขาบอกว่าให้ยืนอยู่บนแท่นนี้ครับหนึ่งคน
ยืนอ๋อยืนหนึ่งคน
ยืนค้างไว้ครับ
ไอ้เฮียโตไม่ต้องยืนแม่งเป็น
โอเค
berserk
เพราะว่าเป็นนักรู้ คนหล่อ
สายแข็งสายแข็งสายแข็ง
เอ้ย เอ้ย
ไอ้ยะ
เอ้ยอ้าวเฮียฟันไม่โดนโอ้ย
ไปล่าไปล่า
เฮ้ยไอหมอ
เฮ้ยไฟเขียวไฟแดงหรือเปล่า
ไอหมออะทำไมไม่คุ้มกันเพื่อนเนี่ยไปฮิวเลือดให้เพื่อนนู่น
เดี๋ยวจะอธิบายให้นะครับ คือเขาให้เหยียบ
ก็เต็มกันหมดเลยครับ
เพื่อให้แบบเลื่อนให้ไอ้
อ้าว เอ้ย
ประตูนี้เปิดครับเขากำลังจะควบคุมคอนเทนเนอร์
โอ้ยผีไฟ บอกเลยฟันใครไม่โดนเลยเนี่ย
ฝั่งนี้คือไฟเขียวไฟแดงครับ
เออ
อะไรมันมีไฟเหลืองอีกอันนึงไงชิบหาย
เออลืมไฟเหลืองได้ไงเนี่ยนี่อะไฟเขียวไฟแดง
แดงแล้ว เบรก
เฮ้ยมันแดงแล้วมันแดงแล้ว
สิครับเบรก
เอ้ยเฮ้ยเลื่อยเลื่อยหลังเลื่อยหลังไอ้เฮ้ยไอ้ห้อยหลังไอ้ที่ห้อย
ฟัน ฟัน ฟัน
โอ้โหครับผม
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้ห้อยนี่หว่า
ฟันไฟบอกตัวจะแตกตัวจะแตกแล้ว
เอาไม่ใช่ไอ้ห้อยนี่หว่ากูเรียกใครเนี่ย โห แม่งชื่อตัว S เหมือนกันเลยอ้อย เอ้ย อ้อย โอ้โหไม่มีใครคุ้มกันหลังให้กูเลย
เขากำลังยกตู้คอนเทนเนอร์ครับ
เออเออ
แค่แต่งเกาะจะหมดตัวตายแล้วเนี่ย
เออเนี่ย แตงไม่โหดเลยนะแตง กูไปแล้วกูขี้เกียจฟันผีเหนื่อย คิวได้58ตัวโอ้โหถือว่าเยอะ
อ้าวเรื่อยนี่หว่า
เมื่อกี้เสียงใครวะอ้อยอ้อยเนี่ย เฮ้ยไฟเหลืองไฟแดงช่วยกูก่อน โอ้ยโอ้ยไม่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 
ตาย
โอ้ยเอ้ยไม่ตายกูสายถึก
ตาย
เห็นเปล่าพี่โตสายแข็ง
ยังแกร่ง
โอ้ไม่แข็งได้ไงนี่ใคร
โตไงจะใครล่ะ
เออต้องอย่างนี้เซโอ้ กระโดดลงไปเลยโอ้โหเจอผีเยอะแยะ
ไอ้ผีมันเยอะจังวะ
เออ <laughs> ไม่อยากรู้เหมือนกัน โอ้
นี่มันกี่ภารกิจเนี่ยพี่
เออ
มันประมาณ5ภารกิจ
โอ้โห นี่คนอัดรายการนี่ไม่เคย
โอ้โหไฟเขียวไฟแดง
ไฟเหลืองไม่ใช่ไฟเขียว
ไปแล้วโอ้โห
เอ้ยนี่เป็นไงล่ะคนหล่อมักถึกเสมอมันบอกว่าคิว21ตัวซอมบี้
อ๋อ21ตัว
โอ้ย
ถ้าคิวหมดแล้ว
กูจะมาฟันตัวหนึ่งแม่งไอ้เหี้ยแตงขโมยกูไปหมดเลย
เนี่ยมีตังค์ตั้งเยอะแล้วโอ้ยไอ้เลื่อยไอ้เหี้ยเลื่อย
เออ
ยืนแทง
อ้าวจบเลย ก่อจะหมดแล้วก่อจะหมดแล้ว ไปเหยียบต่อดิอ้าวไม่ต้องเหยียบแล้วนี่หว่า
ฆ่าผีอีก2ตัว
แล้วผีหายไปไหนหมดอ่ะเราใช้มีดทำไม
โตข้างบนมีเกาะ
ไหนอะตรงไหน
เออ ก่อไอ้เหี้ยที่แม่งไปเที่ยวกันอะ
ไม่เอาดิไม่เอาก่อร้าน
เกาะล้าน
ร้านอะไรร้านค้า
เจอกระสุน
ไหนวะไหนวะไม่เห็นมีเลยสักที่อ่ะ
นี่ตรงนี้มี
กระสุนไม่ต้องการไปซื้อเอาก็ได้โอ้โห
ห้อย
ที่ตรงนี้
ไม่ห้อยโตหาไม่เจอจริงๆโตถึงได้วิ่งมาเนี่ย
ห้อย
คือเข้ามาได้แล้วครับคือเข้ามากันได้แล้ว
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไอ้ห้อยสนใจกูหน่อย
อ้าวร้านค้าอยู่ไหนเนี่ย
งั้นจีงอนแล้วนะ
โอ้โห
แล้วเราบอกกันละบัลละกันละเฮ้ย
เฮ้ยทุย กูไม่เล่นก็ได้งอน
อ้าวไอ้นี่งอนซะงั้น เฮ้ยซื้อนี่อะไร
กาตานะ
เออเราขายแอคทิ้งไปเพื่อความคุ้มเคยเอ้ยคุณ อ้าวขายไม่ออก
มีดนะฮะมีดซื้อไม่ได้
เฮ้ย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 
เห็นแบบ
เคมอสวอต
นี่
เคมอสวอตแหละแจม
เอา
เคมอสวอต
เอาเนี่ยแหละ เราเป็นชาวญี่ปุ่น
บำบัดคลองแสนแสบ
โอ้คนญี่ปุ่นเนี่ยต้องอย่างนี้โอ้
บำบัดน้ำเสียที่คลองแสนแสบนะครับ
นี่น้ำเขียวน้ำอะไรอ่ะน้ำที่ทำที่เดินทางเป็นป่ะ
คลองแสนแสบอะไรมีอยู่แถวนี้วะพี่
เออ
เฮ้ยเจอกล้องโอ้โหยืนดูกล้องกันทำไมเนี่ย
ลืมกล้องเลย
แน่
พี่ก้องนอนอยู่ข้างหลังนะพี่
โอ้ไม่ใช่ละ
โอเค
ตามมา
มันบอกว่า
นี่คือบ่อบำบัดครับ
อย่า
เฮ้ยไอ้แตงลงไปสักคนนี้ไอ้แตงอ่ะลงนี้
มาครับเดี๋ยวจะอธิบาย
เฮ้ยใครผลักกู
มันจะมีผีตัวอ้วนๆอ่ะเราต้องล่อให้ผีอ้วนๆตกบ่อเท่านั้นห้ามให้ตัวอื่นด้วยนะมันจะมีชั้น
อ้าว แล้วถ้าเราไปฟันอ้วนอ่ะได้ป่ะ
เท่านั้น
ฮะ
ฟันในอ้วนมันก็ไม่ตกสิ
ตก
เนี่ยครับมันบอกว่า don't let anything else fall in นะครับคืออย่าให้ใครตก
อ๋อ มาเอ้ยแทงให้แทงให้แทงให้ตายโอ้ไม่มีใครแทงให้กูเลยเออเฮ้ยอ้วนอ้วน
มาอ้วนมา
เอออ้วนมาแล้วอ้วนมาแล้ว
อ้วนมา2ตัว
เฮ้ยอย่ายิง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก
ระเบิดได้ป่ะ
เย้ยเย้ย ไม่ยิงแล้วไม่ยิงแล้วไม่ยิงแล้วฟันซอมบี้ธรรมดาอะไร
มันเดินตาม
อ้าวขอโทษขอโทษเฮ้ยโหเกือบตก
ไม่ด่าครับพอเลยครับ
ยิงตัวอื่นนะ
เวลาด่ามันต้อง
อุ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เออหนึ่งตัว
เอ้ยแม่งโดดลงไปด้วยโคตรน่ารักเลย
เออ
สู่สวรรค์อันไกลโพ้น
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโหอย่างนี้เราก็ Berserk ก็เสียเปรียบเด็ดตอนเนี้ย
อย่าให้ตัวเล็กตกตามมันไปนะให้มันตกได้แค่ตัวเดียว
ไอ้ห่าไม่ลงกูฟันเลยอีเอสเป็ด โหย
ต้องดูว่ามันตามใคร
บอกไม่เอาไม่ลง
บอกเลยเป็น Berserk ตอนนี้เขาเสียเปรียบเลยว่ะ
เฮ้ย
เสกถอยมา มันตามมึง
เออเสกถอยมาดิเฮ้ยใครตายอ่ะ
โอ้ไฟเขียวไฟแดงไฟเขียวไฟแดงทุกคนช่วยด้วย
ไหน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 โอ้เดี๋ยวเคลียร์ให้ เฮ้ยคนหล่อเคลียร์ให้เองงูแอปกระโดดหลบ เออเออเออเฮ้ยช่วยยิงหน่อยดิช่วยยิงหน่อยเออโอ้
เสกกับ
เออเออผีธรรมดาเดี๋ยวฟันให้โอ้โห ไหนไหนไหน
กรีดทำไม
เฮ้ยเฮ้ยล่อผีล่อผีแล้วไอ้อ้วนมาแล้ว ไหนไหนไหน
ตอนนี้ไอ้อ้วนเรา
Suicide
โอ้
ตกไปแล้ว4นะครับ
ซุยมันทำไมมันถึงชื่อ Suicide รู้เปล่าแม่งขี้ซุยเฮียเนี่ย
หมดแล้ว ไอ้อ้วนโดนสีอ้วนื
อ ม
แม่งทำเฮียอะไรแม่งก็ซุยไปหมดเลยเฮียแตงอ่ะ
อื ม
มันจริงไหมล่ะ
โอ้โดนไอ้อ้วนอ้วกใส่หน้าครับ
เอ้ยเอ้ย โอ้ล่ออ้วนมาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยเตี้ยเตี้ยจะลงโอ้
ไอ้ขาว
ไอ้นั่นมันจะโดดทำไมวะ
ใคร
ไอ้อ้วนเนี่ย
ไม่รู้มันชอบสารเขียวไงเนี่ยกระโดดลงไปก็ตายแล้ว เฮ้ยเลื่อยมาเลื่อยมา ฟันอยู่ฟันอยู่
เก็บไอ้อ้วน
เลือดไม่เท่าไหร่ครับ ฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ครับ
ทำไม
อุ้ยดีว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
เฮ้ย
ดูฝั่งนี้ครับ ดูฝั่งนี้
ไอ้อ้วนอ้วกใส่หน้ามึง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
บอกแล้ว
ไม่โดนไม่โดนคนหล่อมักจะไม่โดนเอ้ยโอ้โห
เฮ้ยอย่าไปฟังมัน อย่าให้ตัวอื่นตกก็พอครับเฮ้ยไอ้อ้วนโดน
เฮ้ย ไหนมันไม่ยอมลงอ่ะโอ้โหขออยู่เฮ้ยตัวเล็กกำลังลงเฮ้ยโชคดีโชคดีโอ้โห
อ้วน ถอยมาดิ ถอย เฮ้ย
มาแทงให้อยู่แทงให้อยู่
เหลือตัวเดียว
สายแข็งเอ้า
ไอ้อ้วนตัวสุดท้ายมาแล้วอะ
เมื่อกี้ใครแม่งฆ่าทิ้งวะไม่ใช่กูแน่นอน
ตายห่าไปแล้ว
เฮ้ยลอยอ้วนตัวสุดท้ายเร็วๆครับ
นี่ไงเนี่ยมันเดินมาอยู่เนี่ย
เออรออยู่
ข้างหลังเนี่ย
มึงจะเดินตามกูทำไม
ไอ้แตงล่อมันมาดิเฮียแตง โอ้ไอ้ขี้ตุย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอ้วนด้านหลัง
เอ้าที่ยิงทำไมล่ะนะ
เอ้ยปืนไฟมาปืนไฟมา
เฮ้ย
เจ๊ถอยมา
มึงเขากลัวจะจบ mission เร็วใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเร็วเร็วเร็วเออ
มึงสงสารกระสุนบ้างเหรอ
ฆ่าซอมบี้เอ้ยเอ้ยหน่วยฆ่าบูแล้วบูแหลกไปละอ้าวไอ้บิ๊กตายเอ้ยไอ้ห้อยตายพูดผิด
มันเปลืองกระสุนนะครับให้อยู่ตั้งนาน
อ้าวบิ๊ก ไปไหนอะ
เออบิ๊กไปไหนอะบิ๊ก
พ่วงครับ
ไม่ใช่บิ๊กนะครับ
พี่โอ๊ตครับ
อ้าว
รู้สึกจะเป็นห้อยนะ
พี่โอ๊ตไปไหนครับพี่โอ๊ตครับ
เออพี่ห้อยอะพี่ห้อย
ครับเสียง
โอ้โหเอาโอ๊ตอยากเป็น The Hulk ไงโอ๊ต
โอ้โหความ
มึงร้อนเหรอ
ไม่ตัวครับ
ครับ
นี่เขาอยากเป็นเดอะฮัก
เมืองไทยเดี๋ยวนี้มันร้อนครับต้องแบบดับร้อนด้วยการโดดลงไปว่ายน้ำ
เจอผีอีกตัวนึงอ่ะ
เออเข้าใจแล้วซอมบี้ตัวหนึ่งมันหายไปไหนวะ
ครับ
เสียงเรา
ชอบว่ายน้ำกรดด้วยนะ
อืม
ขาไปครับ
เยส
เอ้ยแต่ความจริงแดดเมืองไทยนี่ก็เย็นนะ
นั่นไงเสียงอยู่ข้างหลัง
มันเย็นตรงไหนวะ
เย็นกว่านรกหน่อยนึง
ทุยไอ้เหี้ย
บอกว่าไม่สามารถเลยนะว่าเราจะทำได้
โหรีบไปเถอะเอ้ยตู้คอนเทนเนอร์เปิดแล้ว
ตามแสงสุดท้ายไปนะครับ
โอ้ย แสงสีแดงมันส่องสว่างนี่เพลงอะไรเนี่ย
ไม่ใช่เพลง
เฮ้ยใครใจดีโยนเงินมาให้500เนี่ย
ต้องครับ เข้า shop แล้วหา
มีคน
อ้าว
เป็นค่าจ้างครับ
อ๋อค่าจ้างนึกว่าเงิน
ได้ไงครับขึ้นได้500เมื่อกี้ครับ
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยใครใจดีไอ้นี่
ซื้อเคมอ
เฮ้ยซื้อไอ้นี่หน่อยปืนหน้าไม้ให้หน่อยหน้าไม้สาย berserk อะ
เอ้า
เราโยนเงินไปให้ราคากี่บาท
2,100เอ้ยไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ ราคากี่บาทหน้าไม้อะ
แล้วทำไมไม่ฝากของอะโตฝากของให้คนอื่นเขาสาย berserk ซื้อเองน่าจะถูกกว่าไม่ใช่เหรอ
โห ซื้อเองไม่ได้ ไม่มี DLC
มันแล้วแต่คน
อ๋อ
โอ้โห
ลืม
ไอ้
มัน
บิ๊กมาซื้อให้หน่อยไอ้ห้อยไอ้ห้อยเร็วไม่ทันแล้ว
ฟรีนี่หว่าโตอะ เฮ้ยอย่าเดี๋ยวซื้อหมดนะมันต้องมีเงินเก็บไว้หยอดสล็อตนะครับ
อ้าวเหรองั้นไม่เอาก็ได้ซามูไรต่อแล้วกัน
ผมมีอยู่ 1,000 ครับ 800
โอ้
ไปข้างล่างมีของอะคอม
ไอ้
เอ๊ะ
พี่บอส
เฮ้ยปืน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 
กระสุนน่ะไปแล้ว
เงินนะผมเนี่ย
แน่สาย berserk ย่อมมีปืนเสมอ ปืนพกนะไม่ใช่ปืนกล
ปืนกลไม่เหรอเมื่อกี้
เมื่อกี้เป็นปืนกลไงเราเก็บมา
ภารกิจนี้เหมือนกับว่าต้องใช้ช่วยนะครับ
ของฟรีไม่มีในโลก อ้าวปืนหาย
เขาให้เราหาน้ำมันเพื่อไปเติมเรือนะครับ
วันนี้เราก็จะมาเล่นการพนันกันนะครับ
เอ้ย อ้าวแล้วนี่โยนเงินทำไมอ่ะ
ใจเย็นครับอย่าเพิ่งใส่ครับเครื่องมันยังไม่สตาร์ทครับ
เอารวย
นะครับใครมีตังค์ครับโยนเลยครับ ถ้าได้กระสุนแล้วบอกนะผมจะวิ่งไปเก็บแต่ถ้าได้อย่างอื่นก็เก็บกันไปเลยครับ
อ้าวอ้าว อ้าวเฮีย โห ตู้เฮียตู้กินเงิน
ใครมันโยกซอมบี้วะ
โอ้เราเป็นสาย berserk แท้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ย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 
ไอ้ห่า
เฮ้ย
ตู้กิน
ได้เก็บได้
โหโอ้ยแผ่นดินสะเทือน
ได้กล่องกระสุนครับพี่
เอิม
เดี๋ยวไปเอาครับเดี๋ยว
มันต้องหมุนให้ได้น้ำมันเหรอพี่
เออมันต้องหมุนให้ได้อะไรอ่ะ
ยกก่อน ยกก่อน
ฮะ
นี่
น้ำมันครับ
โอ้
เฮ้ยโห
น้ำมัน
เกือบได้ละ
เอ้ยซอมบี้อยู่ข้างหลังไม่มีใครคุ้มกันเลย
เดี๋ยวกันให้โต
โอ้ยลำบากเว้ย
ไป
เออ
ไป
เอ
เรื่อยนี่นา
เยสจัดเรื่อยดิ
ไอ้ห่า
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
ได้ยากชิบหายเลย
กระสุนพี่เอสกระสุน
ไอ้ห้อยคุ้มกันหน่อยห้อยห้อยโอ้ยได้กระสุนอีกแล้วเอ้ยซอมบี้เหี้ย ได้อะไรได้อะไรน้ำมันน้ำมันน้ำมัน เออเอิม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 อ่ะ เอ้ยมันกวนต้องตีนจริงๆ
ข้างหลังข้างหลังนะ ใครมีตังค์โยกต่อเลยครับ
โอ้ยไม่ได้แล้วไอ้ห่า เฮ้ยใครเล่นต่อหน่อยก็ได้นะนี่เสียตังค์ไปเยอะแล้วเนี่ยจาก
ได้
2,000 เหลือ 1,600
อ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวยกให้เดี๋ยวยกให้
พอดีไม่มีดวงเรื่องเนี้ย
เฮ้ยเหมือนจะมีดวงได้แล้ว
ดูผีดิ
เฮ้ยห้อยมากดแทนดิห้อย
ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
เดี๋ยว
เนี่ยเหลืออีกอันนึง
อ๋อต้องสองอันนี่หว่า
ต้องเหลืออีกอันนึง
เออเดี๋ยวคุ้มกันให้โอ้โหแม่งเสียเงินฟรีหลายรอบหลายรอบแล้วไม่มีดวงเฮีย
กระสุน
มัน
น้ำมันเย็ดแค่
ทำไมมันได้ง่ายจังวะ
เออทำไมไอ้ห้อยมันได้วะ
เฮียโตนั่งเก็บตั้งนาน
เออ โอ้ย
ป๊อกเด้ง1-1ไหม
เออโป๊กเด้งสองดอก
บอกเด้ง
เออ
ด้วย
เล่นไงวะปอกเด้ง
ไอ้นี่ไงเอาไอ้ป๊อกมากระโดดอะ
เออ อ้าว
ไม่ใช่แล้ว
กำโทษจำผิดกีฬา
อืม แล้วนี่มันบอกให้ทำอะไรวะ
มาให้ตีหัวดังป๊อกแล้วกระโดดเด้ง
ใช่ครับ
เย็ดเค
ดึง
อ้าว
ถุยครับ
โห shop เดิมนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้ห้อย
9 บาทครับใครพอจะมีเศษตังค์ให้ผมบ้าง
ไอ้ห้อยมาซื้อปืนให้กูหน่อย
อ้าว
ไอ้เหี้ยโตเก็บเฉยเลย
ห้อย เออไม่สนเว้ย ห้อยราคากี่บาทซื้อให้หน่อยดิเร็ว
ขอบคุณครับ เอาเฮ้ยเอาคืนมา
ไอ้ห่าใครมาขวางเงินกู กูจะให้ห้อยซื้อของให้ ห้อยซื้อปืนมาเร็ว
ไปครับรีบๆครับ35 วิ
อ่ะขาดดิเอาเร็ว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  อ่ะ
เป็นการซื้อของที่น่าอนาถเหลือเกิน
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว ได้ยังเออโยนมาให้กูเร็วออกมาข้างนอกโยนโยนโยน
การยืนตัก
อ้าวโยนน้ำมันมาให้กูทำไมอ่ะ
มึงโยนแก๊สมาทำห่ำเลยเนี่ย
ปะ เอาแล้ว
เอ้ยกูเก็บไม่ได้
โยนน้ำมันทำไม
ของมึงเต็มเกินโยนปืนทิ้งไม่ดิ
เออเนาะ
ของมันเต็มอ่ะ
ไปไปไป เออเออ
ซามูไรเขียนเลย
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วของมา เออนี่
อะไรเนี่ย
ไม่ได้เดี๋ยวเขาไปโยนตอนผีออกก็ได้
ปืนหน้าไม้ไงหน้าไม้ใบเลื่อยต้องเข้าใจหน่อย
หน้าไม้เชนซอ
เป็นหน้าไม้เรื่อยครับ
เวลายิงอ่ะยิงแล้วมันจะเด้งเว้ยเก็บกระสุนได้โอเค
ใช่เหรอ
แบบ แวนเฮลซิงอ่ะ
บูมแมลงเหรอ
มันเหมาะกับที่
เออ
แคบๆครับ
ก็เพราะว่าตัวโตเป็นดังบูมเบอแรง
เอ้าปืนหาย
ไม่ใช่แล้ว นั่นมันเพลงมงแมลง
เอาเหรอ
อ๋อตอนนี้มันอุ้ย
พี่ปืนหาย
สมน้ำหน้าตารางหัวเจาะ ไปแล้ว
มันให้เรา survivor
โอ้โห
2 นาทีนะครับตอนนี้เราก็
เอาชีวิตรอดให้ได้ 2
พี่ปืนผม
โอเคโอ้ย
นาที
หาย
จิ๊บจิ๊บของแบบเนี้ย
หายไปไหนไม่รู
อยากให้เธอล้องเอ้ยใช่เปล่าวะ
อ๋อแล้วเมื่อกี้โยนกันยังไง
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> มันร้อง
เดินตัวเปล่าอย่างเดียวอ้าว
เอ้ยเอ้ยอ้าวทำไมอ้วกมันอ้วกเราไม่โดนเนี่ย
เอาตัวรอดเลยไปอ่ะ
แข็งแกร่งอะ
โอ้อย่างงี้ต้องยิง
ยิงไข่เจอซอมบี้ต้องยิง
โอ้
ตู
ไข่
ซอมบี้มันมีกระจูด้วยเหรอถามหน่อย
มีเลย
ไม่มีดูกูมองเนี่ยไม่เห็นมีเลย
ช่วยหลังไม่มีอะไร ตอนนี้หมอไม่มีอะไรเลย
โอ้โอ้โอ้ไอห่า
แล้วเข้าไปดูในช็อปเมื่อกี้ดิเข้าไปดู
ไฟเหลือง ไฟแดงตายไม่ตายว่ะ
เด็กอะ
แม่งถึกเกิน
ชาร์ปชูดไม่ยิงไฟแดงวะ
ปืนผมครบ
ไม่ยิงไฟแรง เอ้ยเอ้ยน่าเหรอ
ของผมครบหมดแต่ไม่แสดงทุกอย่าง
โชว์ของดีอ้าว
อ๋อบั๊กเหรอ
โชว์ของดีใหม่ทีนี่เป็นไงเป็นไงเอ้ยเอ้ยเนี่ย เนี่ยไอ้เงี้ยเป็นไงล่ะบูดบ้าบูดว่าตัวละครพิเศษงงอะดิเอาแม่งเด้งไปไหน
เจอไฟเขียวไฟแดงอยู่ไกล
เจ๋งว่ะ
เอ้ยนี่มันใคร
อ๋อแต่มันต้องวิ่งไปเก็บอย่างนี้นี่หว่าฮะ
เออใช่ใช่แล้วไอ้หนู เป็นไงล่ะคนมันโหดก็ยังเงี้ยแหละ
ก็ดีนะ
ทำไมหมอมันกระโดด
เอ้ย เอ้ย
เหรอครับมันกันไข่
เยดนี่มัน
โอ้
พี่โตสาย
เนี่ย
มันไม่มีอะไรทำ
แข็ง
เออแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
นี่แหละครับ
ปัง
มีไฟเขียวไฟแดงครับพีเอสครับ
ทุย แข็งแรงดิ
ๆไหนครับ
เฮ้ยไฟเหลืองไฟแดงว่ะเฮ้ยไฟแดงผู้ผิด
มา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 
เฮ้ยไปฟอนฟอนฟอนเอ้ยเอ้ยมันโกรธแล้วมันโกรธแล้วเร็วเร็วเร็วมาช่วยหน่อย
จะไปยิงมันทำไมเรา
โอ้โหไม่มีใครช่วยกูเลยอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ทำอะไรไม่ได้ฮะผมไม่มี
เฮ้ยช่วยกู
ทำให้ไม่ได้
อะไรเลย
ขอโทษที่ผิด้สัญญาเฮียโตจะตายแล้ว
เอ ยผิดสัญญาพ่อมึงสิไอ้อีห่าเสก
กรีดการ์ดหน่อยกรีดการ์ดหน่อย
ไม่เอาไม่กรีดเรามันคนนิสัยดีไอเสกฮิวกูดิ
กูทำอะไรได้ แค่กูเดินตามได้แค่นั้นแหละ
ก็เอาฮิวธรรมดาก็ได้เป็นหมอภาษาเฮียอะไรอ่ะเข็มฉีดยายิงมาให้กูดิโอ้โห
กูฮิวไม่ได้ ไม่ได้สักอย่าง
มึงเป็นหมอเฮ้ยมึงแม่ง
โอ้โห หมอเฮียอะไรวะฮิวไม่ได้อ่ะ
ไม่มีจรรยาบรรณแพทย์เลย
เออ หมอกาก
เหี้ย มึงแม่ง
ไม่มีอะไรเลย
เรียนจบอะไรมาเนี่ย
ฮะ
มึงเป็นหมอมึงจบอะไรมาเนี่ย
เออ
ได้ยังไงเนี่ย
เออมีไว้รับรองหมอปะเนี่ย
เหี้ย หมอเถื่อนเหรอหมอเถื่อนเหรอ
แม่งหมอไอ้นี่เว้ย
หมอปลอมใช่ไหม
มัน
ไอ้เหี้ยหยี ไอ้เสกหมอเถื่อน
มันไม่ใช่หมอเถื่อนด้วยมันหมอทำแท้งเว้ยทำแท้งเถื่อน
เออเสกหมอเถื่อน
เออ
ปุ๋ย
โอ้ชื่อมันก็บอกอยู่เป็นนักร้องเว้ยแต่มันเป็นหมอได้ไงเนี่ยฮะโห
เสกไปร้องเพลงเดิมไม่ต้องเป็นหมอหรอก
เออ
เชื่อกู
เจอแล้ว
อ้าวชิบหายใครยิง
ไม่รู้ เออ
ไส้ไหลอ่ะ
เรือกับเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ใครอ่ะไอ้ยมึงดูดิ
แล้วก็
ดูจอนดิ
เอาอันนี้อะไรเนี่ย
มึงหันไปดูจอนก่อน
จอนอะไรอ่ะ
นี่ไงจอนเนี่ย
โอ้โหจอนชาวไร่
นั่งยิ้มอยู่เนี่ย
โอ้โหขอทีหนึ่งสองทีสามทีสี่อ้าวไม่มีได้800เออไปซื้อกระสุนลืมเลย
ใส่เสร็จแล้ว
กำลังไปกำลังไป
ไป shop เร็วคุณเสกลองดู
โอ้ยพี่
ตอนนี้เราก็แค่จะเจอบอสนะครับ
พี่ผมอยากถามอะไรหน่อยดิ
ขายของได้
คุณเอสคุณเอสครับ
ไม่มีอะไรเลย
คุณเอสครับ
ซื้อใหม่ขายซื้อใหม่
ผมอยากรู้ว่าแมตช์นี้เราจะรอดกันไหม อ๋อ
ถ้าไม่รอดก็อัดใหม่
พี่
อ้าวอะไรอัดตูดหรืออัดตัวหรืออัดคลิป
บอสใช่ไหม
บอสครับบอสเดี๋ยวต่อไปเป็นการเจ
บอสนี่ใช่เพื่อนผมป่ะพี่
ไปพังเลย
อือหือไอ้นั่นน่ะนะไอ้นั่นน่ะนะไอ้บอสอ่ะนะ
บอสไหนอ่ะ
มันเล่นเกมนี้ด้วยเหรอ
โอ้โหไม่ใช่นะ
ไอ้บอสที่ใช้ทอสน่ะนะ
แล้วเหรอ
เนี่ยบอส
ไม่มีอะไรเลย
เนี่ยบอส เออ
อ๋อ ไอ้มึงบอสเหรอไอ้มึงบอสเหรอ
เอาเปลืองกระสุนไหมเนี่ยไอ้บอส
ไอ้มึงไล่ค่ายบอสดิ
เนี่ยค่ายเฮ้ยเงิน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 โอ้โหเงินเงินเงินโอ้ยโอ้ยขอบคุณขอบคุณ
ได้แล้ว
ช่วงจน
ใครเขาแจกตังค์
โอ้โหไอ้แต้มไอ้แต้มไอ้แต้มไอ้ตัวเก็บแต้มอ่ะไอ้ซุยซุยอ่ะไอ้ซุยอ่ะ
เจ็ด
คืออยากให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าบอสมาก็จริงนะครับ
เออเนาะ
ใครซื้อระเบิดมาวาง
เออลืมซื้อเลยเฮ้ยอะไรอ่ะผู้โอ้โหเฮ้ยผู้
อะไรวะเนี่ย
ไอ้นี่อีกแล้ว
ไอ้นี่อะไรเนี่ยผู้เหรอ
ระวัง
บอกเลยไม่เคยเล่น
บอกเลยว่าเจ็บบอกเลยว่าเจ็บ
บอสมันอยู่ไหนวะ
บอสไปไหนล่ะ
ไม่รู้
ไปไกลๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะโอ้โห
ไอ้บอสมันทำงี้ได้เหรอ
ไม่รู้
อันนี้
เอ้า
มาจากเรือครับมันจะมี
แล้วไม่เรือทำงั้นน่ะ
เอ้ยเอ้ยบอสบอก
อุ้ยบอสตัวจะแตกไม่บอสฝูจังอ้าวหาย
อ๋อนั่นเรือเรือ
ยิงเดี๋ยว
โอ้โอ้ไม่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 เอาไม่เอากูเจ็บอ้าวบอสตายทำไมบอสกระจอกจัง
บอสตายแล้วครับ
ขอแล้วกัน
เออพี่บอสกากมากเลยนะรอบนี้
ไม่จากครับ
อ้าวเราไปทำ
ย้ำว่า
นะครับปล่อยเรือ
โอ้โหไปละรีบเลย อ้าว
เขาบอกว่าเมื่อกี้ผม
เฮ้ยแล้วเรือทำไมไม่รับกูอะ อ้าว
กระสุนก็ไม่เห็นรอยอ่ะ
โอ้โหจบแล้ว
เรามาพังเรือไททานิค
You are cross survivor
ภารกิจแรกครับเดี๋ยว ขอจบ
ครับ
part นี้
อย่าลืมกด sub กดไลค์ครับบ๊ายบาย
กด subscribe
เออ